สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ นั่นก็คือจิ้นให้รู้ดูให้ฟินค่ะ ซึ่งเรานะคะกลับมากับการ reaction OPV นะคะกอดได้ไหมนะคะ ก็เราได้ขอเอ่อทางช่องไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่เครดิตให้แล้วก็ขอบคุณมากๆที่อนุญาตให้เรา reaction นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
最後に強く抱いてほしい。
น่ารักกันจัง
でも分かってるよ。このタイミングではも
เธอจะนาน
う無理でしょう。ไม่ได้มาเรียกร้องอะไร แค่ต้องการมาใช้
อุ้ยน่ารัก
บอกคนนั้นให้รอหน่อยนะ
ปามาแห่งวงไลท์
ไม่นาน สิ่งที่เราได้สร้างกัน
ดูสายตาสิ
ที่มันพังคงถึง
โอ้ยเหมือนแมวเลยอ่ะทุกคน
อยากฟังก็ฟังหน่อยนะใช้เวลา
ปาก็ไม่ไหวนะ
รู้บ้างไหมว่าฉันโคตรอบอุ่นต้องเวลาที่เธอนั้นโอบ
อืม
ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้แค่มี
คู่นี้ก็คือนะ
แต่วันนี้ฉันแค่มาลาไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย
น่ารักอ่ะ
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้
วันที่เคยมีเรา
ก่อนที่เธอจะ
มันเป็นของเธอ
ของใคร Hold me one last time
โอ้ยอิสราเอล เลียวทุกคู่พูดเลย โอ้ยสายตาสิ
ขอให้เขาเข้าใจ
ครอบครัวตัวน้อยโอ้ยป้ามา
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริง
ขออภัยในเสียงรถด้วยนะทุกคน
ๆไม่อาจที่จะย้อนคืนไป เธอก็ไปไม่ย้อนคืนมา
ยี่จ่ายน่ารักอะ
แค่ยินดีที่ได้มาหา แล้วจะไปให้ไกล รู้บ้างไหมว่าฉันโคตรอบอุ่นแต่เวลาที่เธอนั้นโอบกอดไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้แค่มีเธออยู่ข้างกันแต่วันนี้ฉันแค่มาลาไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย
โอ้ย
กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม
ให้วัน
ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีคิดถึงอ่ะคิดถึงทุกคนเลย
ให้วันที่เคย จะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby
โอ้ย น่ารักอ่ะ
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
เหมือนแรปเหมือนแรปจริงๆอ่ะ เออ
한 번 더 난 느껴보고 더 늦기 전에 그대를 잃기 전에 원해 그대의 품에 ไม่มันยากนักไม่อยากให้เธอมองกันว่ามักง่ายเพียงคอยดูแลเอาใจใยดีไกลๆในวันที่สาย It's been a while และฉันไม่ขอให้
คนที่แบบมองกันแบบนี้มันแบบว่า ต้องรักกันมากอะเนาะ <laughs> ให้วันเวลา เก่าๆ ให้วันโอ้ยอบอุ่นอ่ะ คิดถึงจัง
ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร
คิดถึงอ้อมกอดนั้นเนาะ
เขาเข้าใจ Baby แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby
อืม
ก่อนที่จะเสียเธอไป
ไป จริงๆ โอ้ยพี่ฉี ป้า อิสเดียวไม่ไหวอะเรียวมากเรียวแบบ เรียวทุกคู่เรียวแบบโอ้ my god คือเป็นเป็นทุกคู่เป็นคู่ที่แบบน่ารักมากนะทุกคนเรายิ้มแบบ ยิ้มจนปวดแก้มเลยอะ เอาตรงคือแบบว่าเราชอบทุกคู่แล้วก็แบบ เรารู้สึกว่าเพลงเข้ากับพวกเขามากเนาะกอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลา เก่าๆให้วันที่เคยมีเราที่คิดถึงอ่ะพอแล้ว <laughs> ขออภัยในเสียงหมาด้วย <laughs> ไม่รู้จะเศร้าหรือว่าจะมีความสุขดีคือมันปนกันไปหมดเลยคือแบบเราดีใจที่เราได้ดูนะ OPV นี้เราก็คิดถึงพวกเขามากเราแบบ เราคิดถึงอ้อมกอดของพวกเขาอืมมันแบบ มันอบอุ่นนะไลฟ์คือครอบครัวเราเราก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบ อยากจะเก็บ moment ทุก moment ที่เขาอยู่ด้วยกันเอาไว้ให้นานๆเนาะแบบรู้สึกแบบ เขารักกันมากอะเราก็ เราก็รักพวกเขามากอะ <laughs> ก็สำหรับช็อตที่เราชอบใน เอ็ม วี นี้ก็คงจะเป็นช็อตที่แบบ คือคือทุกคู่แบบสายตาคือแบบ แบบเรียวมากเรียวอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราเราแบบ แต่คู่ที่เราแบบอ่ะสามคู่ที่เรารู้สึกแบบเราแบบเราหวั่นไหวนะ <laughs> อะไรเงี้ย ก็คือปามา คือปามามีความแบบสายตามีความอบอุ่นนะม้าเหมือนเป็นแมวอะแล้วปาเป็นเสือที่แบบ เสือแบบที่เสือที่ถอดเล็บแล้วอะเออดูแง้วแง้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เราเราไม่เอาสามสามคู่ละเราพูดทุกคู่เลยดีกว่า <laughs> เนาะโอเค แล้วแบบคู่แบบว่ากงกวงกับยายจ๋ายจะเป็นแนวอารมณ์แบบ คือรักกันมากนะแล้วแบบว่าแบบ สเขาเรียกว่าอะไรนะ skinship กันบ่อยมากเออจับจับเนื้อต้องตัวกันบ่อยมากแต่ว่าจะแบบ เหมือนแบบมันมีช็อตหนึ่งที่เราดูในวาไรตี้อะไรเงี้ยมันจะมีช็อตที่แบบทุกคนแบบกอดหลังกันใช่ไหมแล้วแบบแต่กวงอ่ะไม่กล้าแบบไม่กล้าแบบกอดหลังจ่ายอะไรเงี้ยมันแบบหืมมีอะไรเปล่าอะไรเงี้ยเออคนนี้ก็จะเป็นแบบความแบบโบ๊ะบ๊ะแล้วก็ชอบพากันหิวตอนดึกอะไรเงี้ยมันน่ารักอ่ะแล้วแบบ แบบโอ้อยู่ด้วยกันแล้วแบบเป็น mate ที่รักอ่ะเออทุกคนเข้าใจปะแล้วก็แบบคู่ของแบบว่าเจียงกับแบบ เจ้าเหลยก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าพี่น้องที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วแบบว่า รักกันดูแลกันแบบเจียงจะแบบเหมือนไม่ค่อยพูดอะแล้วแบบว่าเหมือนแบบเจ้าเหลยแบบเป็นคนที่แบบว่าเอาสีสันทุกอย่างมาให้อะไรเงี้ยแล้วแบบพอมีเขาโลกก็สดใสอะไรเงี้ยสดใสไปด้วยกันอะไรเงี้ยเออน่ารักแล้วก็คู่แบบ คู่แบบคู่ที่น่ารัก น่ารักอีกแล้ว <laughs> ก็คือคู่ของแบบลั่วๆกับพี่ฉีก็จะเป็นอารมณ์แบบ เหมือนน้องแบบน้องอยากเป็นพ่อครัวทุกคนเข้าใจปะแล้วแบบพี่ฉีก็จะแบบพี่ฉีคือจะเป็นคนที่แบบ ไม่เคยห้ามเลยนะแต่จะแบบว่าเออแบบถ้าน้องอยากทำก็ให้น้องทำอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนเป็นแบบเป็นคนช่วยสอนน้องด้วยแล้วแบบว่าพอน้องทำได้ก็แบบอืมอะไรอย่างเงี้ยอุ่นใจแบบพ่อครัวตัวน้อยกับแบบ กับเขาเรียกอะไรนะอาจารย์สุดที่รักของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักแล้วก็สำหรับเฉินหนานก็คือ เรียวมาตลอดเจ็ดแปดปีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอานารูโตะอะทุกคนเข้าใจปะอารมณ์แบบมีฉันไปช่วยชีวิตอะไรอย่างเงี้ยปะ <laughs> คือน่ารักไม่ไหวแบบเขาจะอบอุ่นกันมากแล้วก็แบบ เออ support กันตลอดอะไรเงี้ยมันดีมากๆเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบ มันเลียวอะมันเลียวมากอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบเหมือนในนี้เราแบบเรา เหมือน เหมือนแบบเรารู้สึกว่าแบบทุกคนแบบรักกันมากๆอะเออรวมถึงเจ้าล่างด้วยรักเจ้าล่างมากๆเหมือนกัน ก็ เขินอะไรไม่รู้ <laughs> ก็ทุกคนก็ฝากไป support ไลท์ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าไลท์จะหมดสัญญาวงไปแล้ว แต่ทุกคนก็มีผลงานกันอยู่เนาะ ก็ไปติดตามผลงานแต่ละคนกันได้ เราก็จะมาคอยอัปเดตว่ามีใครแบบอะไรยังไงบ้างเนาะ ก็แบบเราก็จะติดตามทุกคนเนาะ ก็ คิดถึงมากๆนะคะ แล้วก็ยิ่งดูก็ยิ่งคิดถึง คิดถึงทั้งแบบเพลงที่ในอยู่ใน OPV นี้ แล้วก็คิดถึงทั้ง เอ่อวงไลท์ทุกคนด้วย ก็รู้สึกว่า เฮ้ย น่าจะต่อสัญญา แต่ก็ เราก็ต้องยอมรับในการที่เขาแบบก้าวเดินไปในเส้นทางของเขาเนาะ แต่ว่าเราคาดหวังว่าอีกสิบปีเขาอาจจะแบบกลับมารวมกันได้อะไรเงี้ย คิดถึงนะ I love you ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณ เอ่อ เจ้าของ OPV นี้นะคะ ที่อนุญาตให้เราสามารถ reaction ได้เนาะ ก็ยังไงก็ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ OPV นี้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากเข้าไปดูเต็มๆ แล้วก็ไป support ช่อง OPV ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย